เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบเจ็ด หน้า สี่ร้อยยี่สิบสอง ถึง สี่ร้อยสามสิบ ปลายิชาดก และทุติยปลายิชาดก ปลายิชาดก ว่าด้วยขับไล่ศัตรูแบบสายฟ้าแลบ เมืองตักกะศิลาถูกเขาล้อมไว้ทุกด้านแล้ว ด้วยกองพลช้างตัวประเสริฐ ซึ่งร้องคำรนอยู่ด้านหนึ่ง ด้วยกองทัพม้าตัวประเสริฐ ซึ่งคลุมมาลาเครื่องครบอยู่ด้านหนึ่ง ด้วยกองพลรถดุจคลื่นในมหาสมุทรอันยังฝนคือลูกศรให้ตกลงด้านหนึ่ง ด้วยกองพลเดินเท้าถือธนูมั่นมีฝีมือยิงแม่นอยู่ด้านหนึ่งท่านทั้งหลายจงรีบรุกเข้าไปและจงรีบบุกเข้าไปจงไสช้างให้หนุนเนื่องกันเข้าไปเลยจงโห่ร้องให้สนั่นหวั่นไหวในวันนี้ดุจสายฟ้าอันซ่านออกจากกลีบเมฆคำรนอยู่ฉะนั้นจบปลายิชาดกที่เก้าอรรถกถาปลายิชาดกที่เก้าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปารภปลายิปริพาชกตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าคชคะเมเคภิดังนี้ได้ยินว่าปริพาชกนั้นท่องเที่ยวไปทั่วชมพูทวีปเพื่อการโต้วาทะไม่ได้รับการโต้ตอบวาทะอะไรแล้วจนลุถึงเมืองสาวัตถีโดยลำดับถามมนุษย์ทั้งหลายว่าใครใครสามารถจะโต้ตอบวาทะกับเรามีบ้างไหมพวกมนุษย์ต่างพากันสรรเสริญพระพุทธองค์ว่าพระมหาโคดมผู้สัพพัญญูเลิศกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่โดยธรรมะย่ำยีวาทะของผู้อื่นเป็นผู้สามารถจะโต้ตอบวาทะกับคนเช่นท่านแม้ตั้งพันปราชญ์ผู้มีวาทะขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชมพูทวีปแม้ทั้งสิ้นที่จะสามารถล่วงเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมิได้มีบรรดาวาทะทั้งปวงมาถึงบาทมูลของพระองค์เป็นผุยผงไปดุจคลื่นมหาสมุทรกระทบฝั่งฉะนั้นปริพาชกถามว่าก็เดี๋ยวนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนได้ฟังว่าที่พระเชตวันมหาวิหารกล่าวว่าเราจะไปประวาทะกับพระองค์ในบัดนี้แวดล้อมมหาชนไปสู่เชตวันมหาวิหารพอเห็นซุ้มประตูเชตวันมหาวิหารซึ่งพระราชกุมารพระนามว่าเชตะทรงสละทรัพย์เก้าโกฏสร้างถามว่านี้คือปราสาทที่ประทับของพระสมณโคดมหรือได้ฟังว่านี้คือซุ้มประตูกล่าวว่าซุ้มประตูยังเป็นถึงเพียงนี้ คฤหาสน์ที่ประทับจะเป็นเช่นไรเมื่อมหาชนกล่าวว่าชื่อว่าพระคันธกุฎีประมาณไม่ถูกกล่าวว่าใครจะโต้ตอบวาทะกับพระสมณะโคดมเป็นถึงปานนี้ได้จึงหนีไปจากที่นั้นเองมนุษย์ทั้งหลายต่างอึงคะนึงกันจะเข้าไปยังพระเชตวันมหาวิหารพระศาสดาตรัสถามว่าทำไมจึงมากันผิดเวลากราบทูลความเป็นไปให้ทรงทราบพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกทั้งหลายปริพาชกผู้นี้เห็นซุ้มประตูของเราก็หนีในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในกาลก่อนก็หนีไปแล้วเหมือนกันพวกมนุษย์เหล่านั้นจึงทูลอาราธนาทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เสวยราชสมบัติในเมืองตักกะศิลาในแคว้นคันธาระพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระเจ้าพรหมทัตนั้นทรงดำริว่าจักตีเมืองตักกะศิลาจึงยกพลนิกายใหญ่ไปตั้งมั่นอยู่ไม่ไกลจากเมืองตักกะศิลาทรงซักซ้อมเสนาว่าจงส่งกองช้างเข้าไปด้านนี้ส่งกองม้าเข้าไปด้านนี้ส่งกองรถเข้าไปด้านนี้ส่งพลราบเข้าไปด้านนี้เมื่อบุกเข้าไปอย่างนี้แล้วจงใช้อาวุธทั้งหลายจงให้หาฝนลูกศรให้ตกดังหมู่วลาหกโปรยฝนลูกเห็บฉะนั้นด้วยประการฉนี้ได้ตรัสสองคาถานี้ว่าเมืองตักกะศิลาถูกเขาล้อมไว้ทุกด้านแล้วด้วยกองพลช้างตัวประเสริฐซึ่งร้องคำรนอยู่ด้านหนึ่งด้วยกองพลม้าตัวประเสริฐซึ่งคลุมมาลาเครื่องครบอยู่ด้านหนึ่งด้วยกองพลรถดุจคลื่นในมหาสมุทรอันยังฝนคือลูกศรให้ตกลงด้านหนึ่งด้วยกองพลเดินเท้าถือธนูมั่นมีฝีมือยิงแม่นอยู่ด้านหนึ่งท่านทั้งหลายจงรีบบุกเข้าไปและจงรีบบุกเข้าไปจงไสช้างให้หนุนเนื่องกันเข้าไปเลยจงโห่ร้องให้สนั่นหวั่นไหวในวันนี้ดุจสายฟ้าอันซ่านออกจากกลีบเมฆคำรนอยู่ฉะนั้นพระเจ้าพรหมทัตนั้นทรงตรวจพลปลุกใจเสนาให้คึกคักฉะนี้แล้วเคลื่อนทัพไปถึงที่ใกล้ประตูนครเห็นซุ้มประตูแล้วตรัสถามว่านี้คือพระราชมณเฑียรหรือเมื่อเหล่าเสนากราบทูลว่านี้คือซุ้มประตูนครยังเป็นถึงปานนี้พระราชมณเฑียรจะเป็นเช่นไรได้สดับว่าเช่นกับเวชยันตปราสาทตรัสว่าเราไม่อาจสู้รบกับพระราชาผู้ถึงพร้อมด้วยยศอย่างนี้ได้ทอดพระเนตรซุ้มประตูแล้วเสด็จหนีกลับสู่เมืองพาราณสีพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกพระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้นได้เป็นปลายิปริพาชกในครั้งนี้ส่วนพระราชาเมืองตักกะศิลาคือเราตถาคตนี้แล จบอรรถกถาปลายิชาดกที่เก้าทุติยปลายิชาดกว่าด้วยคนถูกความเร่าร้อนเผาจนไม่อาจสู้ข้าศึกได้ธงสำหรับรถของเรามีมากมายพลพาหนะของเราก็นับไม่ถ้วนแสนยากที่ศัตรูจะหาญหักเข้าสู้รบได้ดุจสาครยากที่ฝูงกาจะบินข้ามไปให้ถึงฝั่งได้ฉะนั้นอันหนึ่งกองพลของเรานี้ยากที่กองพลอื่นจะหาญเข้าตีได้ดุจภูเขาอันลมไม่อาจให้ไหวได้ฉะนั้นวันนี้เราประกอบด้วยกองพลเท่านี้อันกองพลเช่นนั้นยากที่ศัตรูจะหาญหักเข้ารุกรานได้ท่านอย่าพูดเพ้อถึงความที่ตนเป็นคนโง่เขลาไปเลยคนเช่นท่านจะเรียกว่าผู้สามารถไม่ได้ท่านถูกความเร่าร้อนคือราคะโทสะโมหะและมานะเผารนอยู่เสมอไม่อาจจะกำจัดเราได้เลยจะต้องหนีเราไปกองพลของเราจักย่ำยีท่านหมดทั้งกองพลดุจช้างเมามันขยี้ไม้อ้อด้วยเท้าฉะนั้นจบทุติยปลายิชาดกที่สิบอรรถกถาทุติยปลายิชาดกที่สิบพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปารภปลายิปริพาชกตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าทัชมะปริมิตังอนันตปารังดังนี้แต่ในเรื่องนี้ปริพาชกนั้นเข้าไปยังพระเชตวันมหาวิหารขณะนั้นพระศาสดาแวดล้อมด้วยมหาชนประทับนั่งบนธรรมาสน์อันประดับประดาแล้วแสดงธรรมะดุจลูกสีหะแผ่เสียงสีหนาฏอยู่เหนือพื้นมโนศิลาปริพาชกเห็นพระรูปของพระทศพลมีสัดส่วนงามดังรูปพรหมพระพักตร์มีสิริฉายดังจันเพ็ญและพระนลาฏดังแผ่นทองคำกล่าวว่าใครจักอาจเอาชนะบุรุษผู้อุดมมีรูปอย่างนี้ได้หันกลับไม่ยอมเข้าหมู่บริษัทหนีไป มหาชนไล่ตามปริพาชกแล้วกลับมากราบความเป็นไปนั้นแด่พระศาสดาพระศาสดาตรัสว่าปริพาชกนั้นเห็นพระพักตร์มีชวีวันดังทองคำของเราหนีไปแล้วในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่แม้ในกาลก่อนก็ได้หนีไปแล้วเหมือนกันทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสีพระเจ้าคันธารราชพระองค์หนึ่งเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองตักกะศิลาพระเจ้าคันธารราชนั้นดำริว่าจะไปตีกรุงพาราณสีพรั่งพร้อมด้วยจตุรงคเสนา ยกพลมาล้อมกรุงพาราณสีไว้ประทับยืนใกล้ประตูนครทอดพระเนตรดูพลพาหนะของพระองค์คิดว่าใครจะอาจเอาชนะพลพาหนะมีประมาณเท่านี้ได้ได้กล่าวคาถาแรกสรรเสริญกองทัพของพระองค์ว่าธงสำหรับรถของเรามีมากมายพลพาหนะของเราก็นับไม่ถ้วนแสนยากที่ศัตรูจะหาญหักเข้าสู้รบได้ดุจสาครยากที่ฝูงกาจะบินข้ามให้ถึงฝั่งได้ฉะนั้นอนึ่งกองพลของเรานี้ยากที่กองพลอื่นจะหาญเข้าตีหักได้ดุจภูเขาอันลมไม่อาจให้ไหวได้ฉะนั้นวันนี้เราประกอบด้วยกองพลเท่านี้อันกองพลเช่นนั้นยากที่ศัตรูจะหาญหักเข้ารุกรานได้ในบทเหล่านั้นบทว่าทัชมะปริมิตังความว่าเฉพาะธงที่ปักไว้ที่งอนพลรถของเรานี้เท่านั้นก็นับไม่ถ้วนมากมายหลายร้อยบทว่าอนันตปารังความว่าแม้พลพาหนะของเราดูสุดสายตาเหลือที่จะคณานับได้พลช้างมีเท่านี้พลม้ามีเท่านี้พลรถมีเท่านี้พลราบมีเท่านี้บทว่าทุปปสหังได้แก่ศัตรูทั้งหลายไม่สามารถจะข่มขี่ย่ำยีได้ถามว่าเหมือนอย่างอะไรตอบว่าเหมือนดังสมุทรสาครอันกาทั้งหลายแม้มากยากที่จะเอาชนะได้ด้วยการแข่งความเร็วหรือการบินข้ามฉะนั้นบทว่าคิริมิวะอนิเลนะทุปปสโหความว่าอหนึ่งพลนิกายของเรานี้ยากที่พลนิกายอื่นจะรานรอนได้ดุจภูเขาอันลมจะพัดให้โยกคลอนไม่ได้ฉะนั้นบทว่าทุปปสโหอหมัชชะตาทิเสนะความว่าเรานั้นสะพรั่งด้วยกองพลเช่นนี้ยากที่ศัตรูเช่นท่านจะชิงชัยได้ในวันนี้พระเจ้าคันธารราชตรัสหมายถึงพระโพธิสัตว์ซึ่งประทับยืนอยู่บนป้อมลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงแสดงพระพักตร์ของพระองค์อันทรงสิริดุจจันทร์เพ็ญแก่พระเจ้าคันธารราชนั้นทรงขู่ขวัญว่าพระราชาผู้เป็นพาลอย่าพร่ำเพ้อไปเลยบัดนี้เราจักบทขยี้พลพาหนะของท่านเสียให้เหมือนช้างซับมันเหยียบย่ำพงอ้อฉะนั้นได้กล่าวคาถาที่สองว่าท่านอย่าพูดเพ้อถึงความที่ตนเป็นคนโง่เขลาไปเลยคนเช่นท่านจะเรียกว่าผู้สามารถมิได้ท่านถูกความเร่าร้อนคือราคะโทสะโมหะและมานะเผารนอยู่เสมอไม่อาจจะกำจัดเราได้เลยจะต้องหนีเราไป กองพลของเราจักย่ำยีท่านหมดทั้งกองพลดุจช้างเมามันขยี้ไม้อ้อด้วยเท้าฉะนั้นในบทเหล่านั้นบทว่ามาพาลิยังวิปลาปิความว่าท่านอย่าพร่ำเพ้อถึงความที่ตนเป็นพาลไปเลยบทว่านะหิสสะตาทิสังบาลีว่านะหิสสะตาทิโสบ้างความว่าด้วยว่าไม่มีบุคคลผู้คิดว่าพาหนะของเราสุดสายตาสามารถจะชิงราชสมบัติได้ดังเช่นท่านบทว่าวิไทหเสความว่าท่านถูกความเร่าร้อนคือราคะโทสะโมหะและมานะเผารนอยู่เสมอ บทว่านะหิละพะเส นิเสทกังความว่าท่านจะไม่ได้การข่มขู่ครอบงำปราบปรามคนเช่นเราได้เลยวันนี้เราจะให้ท่านหนีไปตามทางที่ท่านมานั่นเองบทว่าอาสัชชสิได้แก่เข้าไปใกล้ บทว่าคชะมิวะเอกจารินังได้แก่ดุจช้างเมามันผู้เที่ยวไปโดดเดี่ยวบทว่าโยตังปทานละมิวะโปทะยิสติความว่ากองทัพของเราจักบทขยี้ท่านให้แหลกไปเหมือนช้างเมามันบทขยี้ไม้อ้อแหลกรานด้วยเท้าฉะนั้นฝ่ายพระเจ้าคันธารราชได้สดับคำของพระโพธิสัตว์ตรัสขู่ขวัญชนี้แล้วทอดพระเนตรดูทรงเห็นพระนลาฏเช่นกับแผ่นทองคำกลัวจะถูกจับพระองค์จึงหันกลับหนีคืนสู่นครของพระองค์พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกพระเจ้าคันธารราชในครั้งนั้นได้เป็นปริพาชกในครั้งนี้ส่วนพระเจ้าพาราณสีคือเราตถาคตนี้แลจบอรรถกถาทุติยปลายิชาดกที่สิบ